สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่าน กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันกับการพูดคุยและวิเคราะห์แนวทางตัวเลขจากสถิติย้อนหลังเพื่อใช้เป็นแนวคิดประกอบการตัดสินใจนะคะ ก่อนจะไปดูแนวทางงวดประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 แอดขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูผลรางวัลจากงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะ แอดได้ให้แนวทางไว้ที่เลขเด่น 0 และรอง 1 นะคะ ซึ่งเลขเด่น 0 ก็ไปตรงกับ 3 ตัวบนของฮานอยพิเศษนะคะ แล้วก็ยังจะเข้า 2 ตัวบนของฮานอยปกติ และแนวทางของเลขเด่น 0 ก็ยังจะไปตรงกับ 2 ตัวล่างของฮานอย VIP ด้วยนะคะ สรุปแล้วแนวทางของเลขเด่น 0 ก็เข้าอยู่หลายนอยเหมือนกันนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะ ส่วนแนวทางของเลขรอง 1 นะคะ อันนี้ก็ไปตรงกับ 2 ตัวล่างของฮานอยเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็ 3 ตัวบนของฮานอยปกติ ก็ถือว่าแนวทางในส่วนของเลขเด่นและเลขรองที่แอดวิเคราะห์ให้ เมื่องวดที่ผ่านมาก็เข้าอยู่หลายนอยนะคะ ก็อย่างที่แอดจะย้ำอยู่เสมอนะคะ แล้วก็จะย้ำอยู่ทุกคลิปนะคะว่าไม่มีใครล่วงรู้นะคะว่าผลล่วงหน้าจะออกเลขตัวไหนนะคะ แอดก็ทำได้แค่เพียงวิเคราะห์จากข้อมูลสถิติย้อนหลังนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาย้อนดูแนวทางเลขเจาะที่แอดให้ไปเมื่องวดที่แล้วกันอีกครั้งนะคะ ในงวดที่แล้วอะตัวเจาะที่แอดให้ไว้นะคะ ก็จะเป็นเลข 31 นะคะ ซึ่งก็ไปตรงกับ 2 ตัวล่างของฮานอยเฉพาะกิจนะคะ แต่ก็น่าเสียดายที่ว่า เข้าแค่ฮานอยเฉพาะกิจหน่อยเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าในส่วนของกลุ่มเลข 3 ตัวในรอบที่ผ่านมาเสียดายค่ะ เพราะแอดให้ไว้แนวทางหลุดหมดทุกตัว คือได้แต่แบบเฉียดไปเฉียดมานะคะ แต่สำหรับท่านใดนะคะที่ใช้แนวทางที่แอดให้หรือว่าวิเคราะห์ให้แล้วมีโชคแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แนวทางที่แอดนำเสนอในคลิปนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นเลขรองตัวเจาะหรือว่าในส่วนของกลุ่มเลข3ตัว ล้วนมาจากการวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลังนะคะและก็ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะมิได้ชักชวนให้เล่นการพนันและไม่สามารถรับประกันผลลัพธ์ได้นะคะขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างเหมาะสมนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะทุกกำลังใจจาก FC ที่ติดตามกันมาโดยตลอดแม้ว่าบางวันแอดจะวิเคราะห์พลาดไปหรือบางวันก็อาจจะวิเคราะห์แบบหลุดไปเลยแต่ก็ยังส่งกำลังใจมาให้แอดอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอขอบคุณจริงๆค่ะแต่ก็รู้สึกยินดีนะคะที่ได้แบ่งปันแนวทางให้กับ FC ทุกท่านนะคะหากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้และคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะถ้าเป็นไปได้ช่วยดูคลิปให้จบและอย่ากดข้ามโฆษณาแอดจะขอบคุณมากๆเลยค่ะสุดท้ายนี้นะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ เราน่าจะเข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วนะคะแบบเต็มตัวนะคะอย่าลืมค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงและสมหวังทุกประการค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2568
ไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ